ครับ สวัสดีครับ DIY by T สลันนะครับ EP นี้นะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้ว ที่เราแนะนำว่าจากตัวแรกของเราอ่ะ เราจะซื้อจากกระเป๋าหิ้ว หรือจากอุตสาหกรรมดีนะครับ EP นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงจากหูหิ้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจากหูหิ้วเนี่ยนักเรียนของทีสลันของเราหรือนักเรียนปัจจุบันนี้ชอบใช้จากหูหิ้วมากกว่า ก็มีคำถามเลยว่าจากหูหิ้วเนี่ยนะมันมีหลายระดับมาก มีหลายราคามาก หลายฟังก์ชันมากนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยจากกระเป๋าหิ้วเนี่ยแบ่งเป็น 2 ระบบครับ ก็คือระบบ mechanic แล้วก็ระบบคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆนะครับ ระบบ mechanic เนี่ยมันก็คือระบบที่เราจะต้องปรับทุกอย่างนะครับ ใช้มือปรับหมดเลย ยกตัวอย่างเช่น ปรับระดับความตึง ความหย่อนของด้าย ฝีเข็ม แล้วก็เรายังใช้เท้าเหยียบแป้นในการเหยียบจักร ราคานะครับ เริ่มจากน่ารักน่ารักน้องเล็ก มีเงินแค่แบบ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท แล้วก็ 6,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อรุ่นแบบ mechanic ได้แล้ว ต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือจักรโพงจักรโพงก็จะมี 2 ระบบเหมือนกัน ก็คือมีจักรโพงหูหิ้ว แล้วก็จักรโพงอุตสาหกรรม ต่อไปนะครับ เป็นจากระบบคอมพิวเตอร์ จากระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันแตกต่างกับ mechanic แน่นอนอยู่แล้ว ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยทุกอย่างมันจะมีปุ่มกด มันจะสะดวกสบายมากเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเย็บผ้ายาวๆ เราขี้เกียจเหยียบจากคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถใช้มือกดได้นะครับ แล้วก็ความเร็วความช้าจากคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับสามารถปรับระดับได้หลายระดับมาก ความช้าความเร็วอยู่ที่เรา อีกอย่างหนึ่งนะครับ มือใหม่ในการเย็บเนี่ยยกตัวอย่างเราเย็บกระเป๋าเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยเราต้องเข็มมาต้องปักจิ้มไปในผ้าใช่ไหมก่อนที่เราจะหักหรือหมุนผ้า นี่แหละครับ ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับมือใหม่ แต่ mechanic ไม่ขี้เหร่เลยครับ หยุดได้อาจจะเย็บช้าๆ โดยใช้เกรงเท้า แล้วก็ใช้มือหมุนในตัวหยุดแล้วตัวบังคับใช้ได้เหมือนกัน ผมชอบบอกนักเรียนนะครับว่า จาก mechanic กับคอมพิวเตอร์เนี่ยแตกต่างกันยังไง เหมือนกับเราขับรถครับ จาก mechanic เนี่ยมันจะเหมือนรถตัวเบื้องต้นรถอีโคคาร์ที่เป็นเกียร์กระปุก ขับรถอีโคคาร์อย่างเงี้ยครับขับรถถึงเชียงใหม่ได้ไหมได้ ช้าไหมช้ากว่า แต่ขับบ่อยได้ไหมไม่ได้รถพังแน่นอนเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ เหมือนรถซีวิกรถที่มันมีราคาล้านกว่าบาท ที่ทุกอย่างใช้ระบบไฟฟ้าหมดเลย ทุกอย่างกดปุ่มได้ จากคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถตกแต่งลวดลายของเราให้แบบมีความหลากหลาย แล้วก็มีลายกว่าแบบ100 กว่าลายอย่างเงี้ยครับ สามารถดัดแปลงเสื้อผ้าตามความต้องการของเรา แต่ถามว่า mechanic ทำได้ไหมได้ แต่เป็นลายพื้นฐานนะครับ ลายพื้นฐานที่สามารถตอบโจทย์ในการเย็บผ้าได้ แต่ลายพื้นฐานมันก็ต้องอยู่ที่เงินในกระเป๋าเราด้วยใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับลังดุมเนี่ยจากแมคคานิกราคาเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นลังดุมเนี่ยครับลังดุม4จังหวะ แต่ถ้าเป็นแพงขึ้นมาหน่อยของแมคคานิกลังดุมเขามี1จังหวะนี่ก็คือใช้ได้เหมือนกัน ระบบคอมพิวเตอร์ ง่ายสะดวกสบายที่สุด มีลวดลายของลังดุมมากขึ้นด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กระดุมเสื้อสูทกระดุมลูกกุญแจ กระดุมอะไรอย่างนี้ครับ จากคอมพิวเตอร์สามารถทำได้ เอาละครับ ทีนี้อยู่ที่ทุกๆคนหรือนักเรียนทุกคน ไปลองคิดดู ลองทบทวนดู แล้วก็ว่าเราจะไปใช้จากอะไรเราก็ลองศึกษาดูครับขอบคุณครับ